โอเคครับก็สวัสดีทุกท่านครับทุกท่านด้วยครับตอนนี้ ก็จะกำลังจะไปดูหนังครับซึ่งตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
นี่เรากำลังจองกันอยู่ครับผม
ครับผมก็เลือกที่จะดูคือ Sword Art Online The Movie ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ก็ผมก็ไปที่ Future Park รังสิตนี่เองนะฮะ ก็จะเอารอบไหนครับ
นี่รอบบ่ายเลย
เงี้ย บ่ายโมง 50ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
มีคนโดนทีไปแล้วตอนนี้ตอนแรกก็ว่าจะเอา สองที่นี้อยู่นะฮะ แต่ตอนนี้ก็
อย่าไปทางซ้ายอย่าไปทางซ้าย
ทางซ้ายใช่ไหมครับ ปึ๊บ
ใช่ใช่
ปึ๊บเป็น D8 D9 ครับผม
นี่แหละ ใช่ยังกลางอยู่ยังกลางอยู่
ยังกลางอยู่ฮะจริงๆผมก็เคยนั่งแบบ290แล้วก็เป็นเบาะหนังนะฮะ แต่นี่ก็เอาแค่แบบประหยัดประหยัดก็พอแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอเคต่อไป
เดี๋ยวได้เลยมีคนมาจองแล้วไปเลย
ใช่ครับ
อ่า
รอบที่จะดูเป็นรอบวันที่10ธันวาคมปี2021นี่เอง ก็เป็นตรงกับวันศุกร์นะฮะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวัน อะไรครับวันที่7
วันอังคารนะผม
วันที่7ครับผม
โอเคชำระเงินได้เลย
โอเคครับซึ่ง
ใส่ข้อมูล
จะใส่เมลผมก่อนนะฮะ แล้วก็ซึ่งผมก็ต้องขออนุญาตเซ็นเซอร์ก่อนนะฮะผม แบบผมลองโอน wallet แล้วก็ไม่น่าจะได้ ก็ต้องโอนผ่านธนาคารนะฮะผม เฮ้ย ถือว่าต้องไทยพาณิชย์
ทำไม่ได้วะ
กรุงศรี โปรดตรวจสอบข้อมูลบัตรเครดิตของคุณและกดแตะใหม่
ไปไหนครับ
ตอนนี้เราก็มาดู Sword Art Online กันนะครับผม
ครับผมก็ผมก็ได้ทำการจองตั๋วเลยครับเพราะว่าตอนนี้คนมันโคตรเยอะมากครับ
ใช่
ขออนุญาตจับโทรศัพท์ผมครับ
แต่รู้สึกว่าแอปมันจะมีปัญหาอะไรบางอย่างครับทำให้เราไม่สามารถจองได้ครับผม
เอ้ยผิดอันนะฮะผมไม่ใช่อันนี้ฮะอันนี้ไฟเบอร์ทูซื้อคอมนะฮะ ก็ต้องเป็นอันนี้ครับ นี่ฮะ
นี่ครับผม
นี่ฮะ
เราก็ทำการซื้อแล้วโอเค
จริงๆผมก็อยากได้แบบถูกสุดแต่อะไรครับ
แต่ว่าที่มด
ครับผม
มีแต่หน้าแต่เราเมื่อยคอแน่
นะครับเพราะว่าผมก็เลยเอาที่ขยับไปที่แพงสุดเลยฮะ
โอเคอันเดี๋ยวไปซื้อป๊อปคอร์นกัน
นะครับครับโอเคครับตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้เรากำลังจะมาซื้อป๊อปคอร์นนะครับผม
นี่ฮะก็เลยเป็นประมาณนี้ใช่ไหมครับ โอเคกดถ่ายไว้ก่อนครับผม อ๋อตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ โอ้ยังครับ โอเคครับเดี๋ยวขอตัดไปก่อนนะครับ ตัดก่อนครับโอเค โอเคครับตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังซื้อแล้ว
ผมอันนี้ ฝากตังไว้ฮะ นี่ฮะน้ำก็มาละ นี่ฮะ ฮะ โอเคฮะ ก็หลอดครับ โอเค โอ้ไฟไม่ทันเลยทีเดียวครับผม นี่ฮะป๊อปคอร์นก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม นี่ โอเคเดี๋ยวตัดไปที่ไหนครับ
ไปเจอกันตอนจบเลยกัน
ครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ดูหนังเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับเสร็จเรียบร้อยครับผม
ครับผมก็มันมากครับแล้วก็ตลกมากใช่ไหมครับ
สนุกมากครับมันยังไม่จบนะครับผมดูมีตอนท้ายมีต่อแล้วผม
ครับผมครับผมอันนี้แค่อะไรครับ
อันนี้แค่เหมือนในเมเหมือนประมาณแค่ 3-4 ตอนนะครับผม
ใช่ครับ จริงๆมีต่ออีก2022ใช่ไหมครับ
ใช่ปีหน้า
ใช่ครับ
โอเคก็ใครอยากมาดูก็มาดูได้นะสนุกจริงคุ้มมาก
ใช่ครับ ราคาก็270สำหรับที่รุ่นต่ำส่วนตัวท็อปก็290ใช่ไหมครับ
ใช่
ครับผม
โอเค
โอเคต่อไปไปไหนต่อครับ
วันนี้ก็ เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันต่อครับ
โอเคครับอันนี้เราไปไหนอยู่ครับ
เดี๋ยวไปหาข้าวกินกัน
ครับผมเพราะว่าอะไรครับ
ก็หลังจากดูหนังครับ
ใช่ครับโอเคเดี๋ยวไปที่ร้านกันครับ
โอเค
โอเคครับตอนนี้เราอยู่ไหนนะครับ
ที่ร้านอาหารครับผมนี่ส่วนลดครับผม
นี่ครับนี่ฮะเป็นของ Crazy Gift เลยทีเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับนี่ครับ
ที่ผมจะใช้ด้วยนะฮะ
เมนูที่เราจะสั่งครับผมมีสองอย่างนี้ครับที่สามารถสั่งได้ก็ลดได้
เนี่ย เดี๋ยวขออยู่หน้าไหนครับ เปิดให้ผมดูนะฮะ
นี่ครับหน้านี้เอ้ยไม่ใช่โทษที
ไม่ใช่หน้านี้ฮะ
นี่ครับนี่
สองอันนี้ใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยวสั่งอาหารกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้ ข้าวไก่ที่สึมาก็มาที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ก็ได้เป็นประมาณนี้ครับนี่ ก็ผมก็ใช้สิทธิ์ของ Galaxy Gift นี่เอง
ขออนุญาต
ครับผม
ถ้าได้รับอาหารครบนะครับ
ครบครับแล้วน้ำเปล่าครับ โอเคครับ นี่ฮะอันนี้ของเพื่อนผมเองนะฮะ มาทั้งคู่ละ นี่ฮะโอเค เดี๋ยวขอกินก่อนครับไป โอเคครับตอนนี้เราไปไหนครับ
โอเคกลับแล้วครับ
ครับผมก็กินข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ไหนครับ
เจอกันตอนอยู่บ้านจะได้รีวิวจอยด้วย
ใช่ครับผมเพราะว่าผมซื้อจอยมา
โอเค
ในกระเป๋า โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการกลับ มาจากดูหนังนะครับก็ ผมซื้อจอยมาจอยนึงครับผมนี่เป็นจอยนี่ครับ เอาไว้ใช้เล่นเกมขับรถอะไรเงี้ยครับ เป็นจอย Nappo NK 35ครับผม ก็ผมก็ซื้อที่แอดไว้ ในสาขาฟิวเจอร์พาร์คครับ นี่ราคาอยู่ที่270 บาทนี่เองนะฮะ จากแอดไว้นี่เอง นี่เขาก็จะมีแผ่นแถมมาด้วยนะฮะ เพราะว่าผมแอบแงะมาแล้วนะ แอบไปแงะแอบตรวจสอบสภาพอะไรเงี้ยครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลองแกะกล่องคร่าวๆนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวรีวิวในคลิปต่อไปกันนะฮะ ในคลิปต่อไปฮะว่าจะเป็นยังไงฮะ โอ้โหโคตรแน่น อาจจะแกะยากนิดนึงนะฮะ โอเคออกแล้วฮะ ประมาณนี้ ปึ๊บ นี่ โอ้ นี่จอไม่แพงจอยไม่มียี่ห้อเลยนะ ไม่แพงด้วย
ว้าว
ดูแข็งแรงด้วยนะ นี่เป็นของนักโวนี่เองนะฮะ นี่ฮะ มี L X S อะไรอันนี้ไม่รู้ใครที่รู้ก็คอมเมนต์ได้ฮะ อันนี้ อะไรสักอย่างก็ไม่รู้อันนี้น่าจะเป็นตัวเหยียบคันเร่งอะไรประมาณนั้นนะ โอเคฮะ เดี๋ยวรีวิวจอยใครอยากให้ผมรีวิวจอยนี้ก็คอมเมนต์ได้ครับผมก็ เดี๋ยวซึ่งเดี๋ยวผมขอลองใช้สักระยะหนึ่งก่อนนะฮะ ก็เดี๋ยวขอจบคลิปนี้นะครับแล้วก็หรือกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยถ้ามีมาคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะเสียงขอลาไปก่อนครับบาย